ช่วงนี้ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเนปาลนะครับกับการชุมนุมประท้วงที่ลุกลามบานปลายกลายเป็นเหตุการณ์จลาจลผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปที่ไปเผาทั้งอาคารรัฐสภาบุกไปถึงบ้านนายกนะครับบ้านของอดีตนายกภรรยาอดีตนายกถูกจับขังในบ้านถูกเผาทั้งเป็นจนเสียชีวิตไล่ล่ารัฐมนตรีจนต้องกระโดดหนีลงน้ำแบบนี้นะครับกลายเป็นว่าล่าสุดสถานการณ์เริ่มที่จะสงบลงแล้วครับหลังจากที่แกนนำผู้ชุมนุมประกาศไม่มีการนัดชุมนุมเพิ่มเติมนะครับโดยแกนนำที่เขาเป็นกลุ่มนักศึกษาเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันนะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำจริงๆยังคงยืนหยัดในหลักการชุมนุมโดยสันติมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันแต่ถูกคนไม่หวังดีบางคนบางกลุ่มเหมือนกับเข้ามาฉวยโอกาสครับในการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงแต่ว่าจนถึงตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็ทะลุไปมากกว่า สามสิบ คนแล้วนะครับในขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน รายครับโดยทางด้านแกนนำของผู้ชุมนุมเนี่ยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลนั้นกำลังถูกช่วงชิงไปโดยกลุ่มผู้ฉวยโอกาสครับที่แทรกซึมเข้ามาโดยกองทัพเนปาลก็แสดงความเห็นแบบเดียวกันอย่างโฆษกกองทัพเนี่ยก็บอกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการควบคุมกลุ่มคนที่ใช้สถานการณ์นี้ฉวยโอกาสปล้นเผาแล้วก็ก่อเหตุต่างๆนะครับโดยกลุ่มผู้ประท้วงออกแถลงการครับบอกว่าการเคลื่อนไหวนี้เคยเป็นแล้วก็ยังคงเป็นการเคลื่อนไหวอย่างสันติและมีรากฐานมาจากหลักการของการมีส่วนร่วมทางพลเรือนอย่างสันติโดยตอนนี้กำลังมีการทำงานในการจัดการสถานการณ์อย่างมีความรับผิดชอบปกป้องพลเมืองและทรัพย์สินของสาธารณะก็ปรากฏว่าตอนนี้มีผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำนักศึกษาจำนวนไม่น้อย ไปแสดงความจริงใจครับด้วยการไปทำความสะอาดบ้านเมืองหลายๆจุดโดยเฉพาะที่จุดอาคารรัฐสภาที่ถูกเผาไปเนี่ยไปเก็บกวาดเนี่ยไปทำความสะอาดช่วยกันเก็บขยะแบบนี้กลุ่มคนรุ่นใหม่ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่ก่อความรุนแรงเป็นคนที่ยึดหลักสันติวิธีแต่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มาฉวยโอกาสในการสร้างความรุนแรงซึ่งแกนนำที่เป็น Gen Z เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ย้ำว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยโชว์ภาพพวกนี้แหละครับเข้ามาช่วยกันทำความสะอาดฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะครับแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกครับว่าจะไม่มีการนัดหมายประท้วงเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปแล้วก็เรียกร้องให้กองทัพแล้วก็ตำรวจประกาศเคอร์ฟิวตามความจำเป็นเพราะว่าการประกาศเคอร์ฟิวนั้นยังคงมีการประกาศทั่วประเทศจนถึงเช้าวันนี้นะครับโดยกองทัพได้เตือนประชาชนนะครับว่าใครก็ตามที่ใช้ความรุนแรงทำลายทรัพย์สินสาธารณะจะต้องถูกลงโทษมีคนที่ถูกจับกุมตัวข้อหาใช้ความรุนแรงขโมยของตามร้านค้าต่างๆแล้วอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนแล้วก็เจอปืน สามสิบเอ็ด กระบอกด้วยที่พกเอาไว้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าครับว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรี ประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังจากเจอการชุมนุมประท้วงกดดันแล้วใครที่จะมาเป็นผู้นำชั่วคราว ระหว่างนี้เห็นว่าทางด้านของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าไปพบกับทางด้านกองทัพนะฮะ แล้วเสนอครับว่าให้คนนี้ครับมาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการนั่นคือประธานศาลสูงสุดสุชิลากากีนะครับให้มาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีก่อนซึ่งตัวของสุชิลากากีก็บอกว่ารับข้อเสนอของทางผู้ชุมนุมนะครับที่เสนอมานะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการในการหานายกรัฐมนตรีถาวรต่อไปคนใหม่นะครับตอนนี้มีรายงานครับว่าไม่ใช่แค่สถานการณ์ภาพรวมในบ้านเมืองโดยเฉพาะที่กรุงกาฐมาณฑุเท่านั้นนะครับแต่ถ้าไปโฟกัสที่เรือนจำเนี่ย กลุ่มนักโทษครับก็ฉวยโอกาสช่วงที่ตำรวจกำลังวุ่นอยู่กับการถูกระดมกำลังให้มาควบคุมสถานการณ์การชุมนุมมีการพยายามแหกคุกฮะโดยมีรายงานว่าทหารเนี่ยต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์เพราะตำรวจเอาไม่อยู่ฮะต้องเข้าไปควบคุมที่เรือนจำหลักในกรุงกาฐมาณฑุหลังจากที่นักโทษเอาชนะตำรวจได้แล้วก็พยายามหลบหนีออกจากเรือนจำทำให้ทหารเนี่ยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่นักโทษนะฮะคือท่านผู้ชมที่เห็นภาพหลายครั้งก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตำรวจที่นั่นไม่มีฝีมือเลยหรือทำไมคุมสถานการณ์ไม่ได้บุกไปถึงสภาได้ไปถึงตัวรัฐมนตรีได้ ตอนนี้ทหารต้องออกมาแทนครับส่งเอารถหุ้มเกราะส่งกำลังเนี่ยมาวางตามจุดสำคัญต่างๆแล้วก็ไปควบคุมที่เรือนจำด้วยนะครับมีรายงานว่านักโทษครับได้จุดไฟเผาห้องขังแล้วก็บ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่คุมขังนะครับแล้วก็กรูกันไปที่บริเวณประตูหลักวิ่งออกไปที่ถนนแต่ทหารสกัดการหลบหนีเอาไว้ได้แล้วก็ควบคุมตัวนักโทษที่หลบหนีเหล่านี้ไปยังเรือนจำอีกแห่งนะครับแล้วก็นอกจากที่กรุงกาฐมาณฑุมีรายงานด้วยว่าเรือนจำอีกหลายแห่ง มีนักโทษหลักร้อยคนแหกคุกออกมาหลังจากตำรวจหลบหนีไปเนื่องจากการชุมนุมประท้วงลุกลามบานปลายขึ้นนะครับตอนนี้สถานการณ์ที่เริ่มกลับมาสงบลงก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนจากที่สนามบินครับเพราะว่าสำนักงานการบินพลเรือนเนปาลออกแถลงการว่าท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันตอนนี้กลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะครับโดยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสนามบินเต็มไปด้วยทหารอารักขาความปลอดภัยคอยจัดระเบียบการให้บริการเช่นเดียวกันกับทางด้านโพสต์ของสถานทูตไทยประจำกรุงกาฐมาณฑุก็โพสต์ล่าสุดนะครับบอกอัปเดตสถานการณ์ สิบ กันยายน สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ปัจจุบันสนามบินนานาชาติตรีภูวันได้กลับมาเปิดทำการอีกครั้งตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนเนปาลกรุณาติดต่อสายการบินของท่านเพื่อยืนยันตารางเที่ยวบินและตรวจสอบหนังสือเดินทางและเอกสารการเดินทางที่จำเป็นก่อนออกเดินทางไปยังสนามบินนะครับก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรที่มากไปกว่านี้